เมื่อรถของเราเคยวิ่งได้ความเร็วสูงสุดน่าจะประมาณร้อยหกประมาณนั้นนะครับทุกท่านทีนี้ อยู่ๆรถของเรามีอาการก็คืออ่าเหลือความเร็วร้อยนิดๆนะอ่าทีนี้ก็ได้ทำการเปลี่ยนกรองโซล่าไปแล้วก็เหมือนเดิมนะครับคลายตูดปั๊มนะครับอ่าคลายน็อตตูดปั๊มก็ไม่มีควันนะครับในกรณีที่รถของเรานะครับ อืดนะย้ำก่อนอืดแต่รถไม่มีควันดำอืดแต่รถไม่มีควันดำนะอ่าฟังตรงนี้ก่อนนะเราเปลี่ยนกรองโซล่าแล้วไม่หายคลายตูดปั๊มแล้วก็ไม่ดีขึ้นนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูปัญหานี้กัน ปัญหาที่อ่าเราได้เจอนะครับเราได้เจอแล้วก็มันเกิดขึ้นแล้วนะครับก็คือความเร็วปลายหายรถไม่มีกำลังเร่งแซงไม่ได้นะครับหลังจากที่เราทำการถอดถังน้ำมันออกมาอันนี้จะเป็นถังน้ำมันในตระกูล แอล สองร้อย นะไซโคนสตาร์ด้าไททันก็ ไม่ได้แตกต่างกันมากแต่ว่าตัวนี้เป็นถังสตาร์ด้านะครับถังสตาร์ด้ามันจะเล็กกว่า ของไซโคนไซโคนมันจะมีเว้ามีอะไรขึ้นมาข้างบนนะอ่าทีนี้เรามาดูตรงนี้อันนี้ก็คือกรองหยาบนะ กรองหยาบที่อยู่ภายในถังนะครับทีนี้ไอ้เจ้ากรองหยาบตัวนี้มันอุดตันนะครับตันเนี่ยขนาดนี้เลยนะครับเนี่ยตันขนาดนี้เลยนะครับมันทำให้น้ำมันไปเลี้ยงเครื่องยนต์นะไปฉีดเข้าเครื่องยนต์ไม่พอไม่ทันก็เลยทำให้ความเร็วปลายหายนั่นเองนะครับทีนี้เมื่อเราทำการถอดถังลงมาแล้วเราก็จะล้างขัดภายในถังเอาเท่าที่เราทำได้อันนี้แขนเราเข้าไม่เข้าไม่ได้ละเข้าได้แค่นี้อ่าเข้าไปแล้วถอดไม่ได้แล้วงานเข้าเลยนะ <laughs> นะครับอันนี้จะเป็นเกน้ำมันนะครับอ่ะนะครับทีนี้ในขั้นตอนของการถอดนะครับถอดถังลงมาในตระกูลมิตซูทั้งหมดเลยในตระกูลมิตซูจะมีน็อตอยู่ฝั่งละสองตัวเป็นเบอร์สิบสี่ฝั่งละสองตัวนะ ใครถอดลงมาก็พยายามขัดทำความสะอาดพ่นสีด้วยตรงนี้ตะเข็บเนี่ยมันมักจะเป็นสนิมนะครับมันจะทะลุ นะถ้าเป็นไททันน่าจะเป็นตรงนี้นะ มันจะทะลุนะแถวๆนี้นะครับอ่าตรงนี้นะอ่าทีนี้เมื่อเราทำการถอดถังเนี่ย มันต้องถอดตรงไหนบ้างนะครับมันต้องถอดตรงไหนบ้างอันนี้สายน้ำมันนะครับไม่ต้องกลัวว่าจะใส่ผิดนะใส่ผิดมันไม่ลงล็อกอยู่แล้ว นะครับนี่นะสายน้ำมันสองสาย ไม่ต้องกลัวว่าจะเสียบสายผิดมันมีเล็กมีใหญ่นะสายน้ำมันสองสาย คอถังสองเส้นนะเป็นกิ๊บล็อกนี่ตามนี้ นะครับอ่าทีนี้มันก็จะมีตัวห้อยสายไฟ ตัวห้อยสายไฟนะครับอ่า นะ มันก็จะมีแจ็คไฟนี่ตรงนี้พอดีเราเทสเจน้ำมันอยู่นะครับมันก็จะมีเจน้ำมันเนี่ยนะครับสายไฟก็มีอยู่แค่นี้ปลดแจ็คเดียวเนี่ยนะอ่าตามนี้นะครับทุกท่านก็ยกถังลงมาได้เลยนะในการยกถัง นะครับในการยกถังก็เพื่อความปลอดภัยนะ ขึ้นแม่แรงเอา เอาอ่าหาล้อหายางอะไรก็ได้มาลองไว้แบบนี้นะอ่าขึ้นไปเพื่อที่จะเอาถังออกมาข้างนอกนะครับทุกท่านนะอ่าตรงนี้ใครจะปล่อยน้ำมันออกจากถังก็ได้นะครับปล่อยออกมาก่อนนะเพราะว่าใต้ถังบริเวณเนี้ยนะมันจะมีน็อตเบอร์สิบสองปล่อยน้ำมันอยู่นะก็ให้ท่านปล่อยน้ำมันออกมาก่อนนะครับอ่าตรงนี้นะ อ่ะทีนี้นะครับเราก็จะทำการล้างถังน้ำมัน เมื่อเราทำการล้างถังน้ำมันนะครับถามว่าเราจะเอาน้ำมันเก่าไหม คำตอบก็คือเอาน้ำมันเก่านี่แหละอ้าวทีนี้ เมื่อบอกว่าเอาน้ำมันเก่านะ มันก็จะไม่มีตะกอนเหมือนเดิมหรอนะครับอ่ะเรามีเทคนิคมีแนวทางมาฝากนะ เวลาที่เราจะเติมน้ำมันเวลาที่เราจะเติมน้ำมันเราจะใช้ปั๊มติ๊กนะอันนี้ปั๊มติ๊กนะเป็นตัวดูดน้ำมันนะนำดูดน้ำมันจาก ถังที่เราตวงไว้นะจากถังที่เราตวงไว้เอามาเข้าถังน้ำมัน นะครับอ่าเมื่อเราประกอบเสร็จนั่นแหละเรายกถังขึ้นก่อนนะแล้วก็ค่อยทำการดูดน้ำมันจาก ตรงนั้นนะมาเข้าในถังทีนี้ ในการที่ดูดน้ำมันมาเราก็จะใช้เป็นกรองแบบนี้ อ่ากรองดูดน้ำมัน ดูดน้ำมันผ่านกรองค่อยมาลงถังนะครับอ่าตามนี้นะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งสูตรหนึ่งเทคนิคที่นำมาฝากเพื่อนๆนะครับไอตัวนี้คืออะไรรู้ไหม ถ้าเป็นไซโคนมันก็จะเป็นออกมาเหมือนกันนะมันก็จะเป็นกรองตัวเล็กๆกรองตัวนั้นนะ ลมออกได้อย่างอ่าลมเข้าได้อย่างเดียวห้ามออกนะกรองตัวนั้นนะแล้วมันก็จะไปเสียบเข้าคัสซีนะอ่าตรงนี้ก็จะเป็นระบายนั่นแหละนะ เวลารถมันเอียงมันอะไรก็แล้วแต่นะ อากาศนะครับมันจะเข้าได้อากาศมันจะเข้าได้แต่ว่ามันออกไม่ได้นะครับไอ้ตัวนี้ นะครับทุกท่านนะอ่ะก็ ไม่ได้มีอะไรมากเวลาเราแกะออกก็ อย่าเพิ่งยกขึ้นมาเลยนะคลายน็อตพวกนี้เสร็จก็เอา อ่าไขควงจิ้มจิ้มประเก็นมันด้วยจิ้มประเก็นให้มันขึ้นมากับ กับตัวแป้นนะครับทั้งตัวนี้ด้วยนะเหมือนกันนะครับจิ้มแล้วก็ งัดงัดงัดขึ้นมาให้มันขึ้นมาพร้อมกันกับตัวแป้นนะครับไม่งั้นประเก็นมันจะขาดนะครับทุกท่านก็ ไม่ได้มีอะไรมากมีอยู่แค่นี้เองนะครับ เดี๋ยว ขออนุญาตไปทำการล้างก่อน นะครับเดี๋ยวตอนที่เรา ดูดน้ำมันใส่ถังถ้า มีเวลาเหลือก็จะทำการถ่ายคลิปให้ดูนะดูดผ่านตัวนี้นะ สายน้ำมันนี่มีเยอะแยะเนี่ยสายน้ำมันสายสายสายวัดระดับน้ำเนี่ยมีเยอะ นะครับก็ดูดกลับได้เลยนะครับต่อเข้ากับแบตเตอรี่ขั้วบวกขั้วลบเนี่ยมันก็จะดูดน้ำมันมานะครับ
เอาละนะครับทีนี้ก็มาถึงขั้นตอนของการดูดน้ำมันเข้าถังก็อย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะครับเราได้บอกไปแล้วว่าเราจะใช้น้ำมันเก่านะครับอ่าในขั้นตอนของการใช้น้ำมันเก่าเราใช้ปั๊มติ๊กเนี่ยนะครับเป็นตัวดูดน้ำมันนะครับอย่างที่ทุกท่านได้เห็นเนี่ยนะเราก็จะดูดน้ำมันผ่านไส้กรองเห็นไหมอ่าเราก็จะมีไส้กรองแบบนี้ พอดีกรองอ่าปั๊มติ๊กของมอไซค์มันหมดนะครับที่แรกว่าจะเอากรองปั๊มติ๊กของมอไซค์ดูดขั้นแรกแล้วก็มาผ่านกรอง อ่าตัวใหญ่ครั้งที่สองนะครับ ว่าจะเอาแบบสะอาดแบบนั้นเลย แต่ก็อ่ะอย่างว่าแหละนะครับ เราก็มันเหลืออยู่ตัวเดียวก็เอาตัวนี้แหละนะครับ มาทำการดูดน้ำมันออกนะครับอ่าเราก็ดูดไปนะครับทุกท่านนะ อย่างที่เรานะครับได้ทำการดูดน้ำมันเข้าไปเนี่ยนะครับ เดิมทีในถังไม่มีน้ำมัน เราได้เทน้ำมันให้เต็มถังสีเหลือง เราได้เทน้ำมันให้เต็มถังสีเหลืองแล้วเราดูดเข้าไปภายในถังน้ำมันของตัวรถนะ ดูดเข้าไปประมาณ สิบห้าถึงสิบแปด ลิตรนะครับ เกน้ำมันมาอยู่ในระดับขีดแดงแล้วก็ไฟโชว์ดับลงไปนะครับทุกท่านนะ นี่ก็คือถังน้ำมันที่เราใส่น้ำมันจนเต็มจนล้นนั่นแหละนะครับ มันเหลือน้ำมันอยู่ภายในถังประมาณ สองถึงสาม ลิตร นั่นหมายความว่าถังนี้จุน้ำมันได้มากกว่า ยี่สิบ ลิตรนะครับครับ
หลังจากที่เราทำการเติมถังแรกไปนะครับ ถังแรกมันก็จะถึงประมาณขีดแดงถูกไหมเลยขีดแดงขึ้นมานะครับ ถังแรกนะ อ่าทีนี้เมื่อเราเติมถังที่สองเข้าไป เมื่อเราเติมถังที่สองเข้าไปก็ใส่น้ำมันให้เต็มถังจนล้นเหมือนเดิมนะครับ ถังที่สองก็ได้นี่แหละประมาณนี้นะครับทุกท่านประมาณนี้เมื่อกี้เอาไปขับเล่นอยู่ประมาณสิบกิโลนะครับทุกท่านนะอ่าก็จะประมาณนี้ท่านก็คำนวณเอาเลยนะครับทุกท่านนะที่เราเติมเข้าไปก็ประมาณสี่สิบลิตรแล้วนะครับ ประมาณนั้นนะครับอ่าขาดนิดๆหน่อยๆนะครับ ประมาณสี่สิบลิตรได้ประมาณนี้นะครับ ทุกท่านก็เอาพิจารณาเอาตามนี้ในรุ่น สองพันแปด มันจะมีไฟโชว์อยู่รูปถังน้ำมันเนี่ยนะครับ มันจะมีไฟโชว์รูปถังน้ำมันอยู่เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมอ่าอยู่ด้านล่างเนี่ย แต่ว่าสตราด้าสองพันห้าไม่น่าจะมีนะครับทุกท่านนั่นหมายความว่าอ่าน้ำมันถึงขีดแดงเนี่ยท่านน่าจะขับไปได้อีกประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลประมาณนั้นนะครับทุกท่านนะทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับเทคนิคการขับของแต่ละบุคคลด้วยนะครับเอาละคลิปนี้จบไว้เท่านี้เออลืมบอกไปนะครับเมื่อเติมน้ำมันเข้าเต็มถังแล้วอย่าลืมทำการไล่ลมแยกไล่ลมก่อนนะครับไม่งั้นสตาร์ทไม่ติดนะ